รถยุโรปในราคาประหยัดเข้ามาปุ๊บวันนี้ปุ๊บรีวิวปั๊บผมแค่ล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลยไม่มีขยับครับด้านในยังปกตินะครับอาร์ตมามาปกติเราลงให้ก่อนเลยส่วนรายละเอียดเราเก็บให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลก็ขับดีเลยนะราคาที่หายไปเกินครึ่งเจอเราสองคนก็เหมือนเจอรถมีเครดิตผ่อนบ้านผ่อนรถเช่นเดิมนะครับผมพกเพียงบัตรประชาชนใบเดียวมานะครับว้าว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 
ค่ะ ใช่ อารมณ์ บางบัวทอง
คนทั่วรถวันนี้อยู่กับตั้มและนิ้งครับวันนี้ตั้มอยู่กับ
Mercedes-Benz นะคะ ซี แอล เอ สองร้อย นะ หนึ่งจุดหก Urban ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งเจ็ด ปี สองพันสิบหก คันนี้เลยค่ะพี่ตั้ม
ครับผมเพิ่งเข้ามาอีกแล้ว
โอเคค่ะ
เข้ามาปุ๊บวันนี้ปุ๊บรีวิวปั๊บนะป้ายแดงนะสองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทวันนี้ไม่ขายครับผมเดี๋ยวดูนะครับวิสาออโต้คาร์ขายเท่าไหร่
นี่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะล็อกว้าวว้าวว้าว
คันนี้นะพี่ตั้มนะจะเป็นสไตล์แบบว่าซีดานแบบทรงสปอร์ตคูเป้ด้วยเนาะสำหรับรูปโฉมเขาเนาะด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลย Diamond Grille นะ ไฟหน้าได้เป็นไฟ Mercedes นะคะ Bi-Xenon ค่ะ พร้อมด้วย Daytime Running Light นะคะ
รถยุโรปในราคาประหยัดนะครับราคาไม่แพงก็จับต้องได้
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ไหนๆบอกไปแล้วบอกไปเลยดีกว่าขายนะครับแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
เอาค่ะ โอ้โหค่ะตั้ม
ฟังไม่ผิดแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
จากไม้แดงอ่ะ
ผ่อนหมื่นกว่าๆเองนะหมื่นกลางๆเอง
ค่ะ
นะเนี่ยเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เอามาให้ดูเนี่ยคือรถผมแค่ล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลยมาเรามาดูโครงสร้างกันเลยก็อย่างที่บอกครับเห็นไหมยังไม่ได้ล้างเลยนะครับล้างแต่ภายนอกนะครับนี่มีเก็บสีฝากระโปรงแล้วนะครับผมอันนี้เดิมหมดนะครับนี่อาร์ตเดิมอยู่อันนี้ปกติเครื่องยนต์เป็นไงอันนี้
เครื่องยนต์เบนซินค่ะพี่สี่สูบนะคะ
ครับผม
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ซีซีนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติค่ะ เจ็ด จังหวะค่ะ
มาพร้อมแม็กสิบแปดนะครับยางปีสองพันยี่สิบ
เป็นลายดาว ห้า ก้านแบบนี้เลยนะคะที่กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกอยู่แล้วนะคะ
ครับ อ่า
เป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ
ดูกระจกแก้เขาเรียกว่าอะไรนะ
กระจกใช่จะเป็นแบบ frameless ค่ะ frameless ก็เขาจะลดระดับลงมานิดนึงนะคะ
อ่า ดูด้านในนะครับด้านในเห็นไหมครับนี่ไม่มีขยับครับด้านในยังปกตินะครับประตูยังปกติอาร์ตเห็นไหมปกติ
ด้านหลังก็เหมือนกันค่ะ
อาร์ตเรียงตัวสวยงามแบบนี้
ถังน้ำมันนะคะจุน้ำมันได้ถึง ห้าสิบ ลิตรเลยนะคะ ซี แอล เอ เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับการย่อส่วนของ ซี แอล เอส Class นะคะเวลาดูคลาสเขาจะดูแบบนี้นะเขาจะปิดตัวนี้นะคะ
ครับ
เพื่อให้ดูเป็นคลาส
ครับผม
A ค่ะพี่
อ๋อ
อ่า ซี แอลเอ สองร้อย ค่ะ ไฟท้ายนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้ปี สองพันสิบหก ยังไม่ facelift เซนเซอร์ใช่ไหมคะอีก
เซนเซอร์สี่จุด
สี่ จุดนะคะ
ท่อครู
ค่ะ ด้านล่างค่ะ ก็คือเป็น diffuser มีท่อคู่อย่างเงี้ยค่ะก็เป็นปลายท่อโครเมียมค่ะ
อ่าครับผม ครับผมเหล็กแข็งแกร่งมากเลยครับกุญแจมีสองดอกนะครับอุปกรณ์อยู่ครบถุงฉุกเฉินนี่ชุดพยาบาลยังอยู่เลย
ค่ะพี่
มาด้านในเป็นไงบ้างไหนลองดูซิ
ถือว่าสวยนะพี่สมบูรณ์เลยนะเนี่ยตัวเนี้ยรถปีสิบหก
ครับ วันนี้เราให้ดูนี่คือสียังไม่ได้เก็บอะไรเลย
ใช่ใช่รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้เก็บรายละเอียดกันเลยเนาะ
นะ สดๆเลยครับเราลงให้ก่อนเลยแต่ส่วนรายละเอียดเราเก็บให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเผื่อใครมองหารุ่นนี้อยู่มาดูก่อนได้นะครับ
ใช่ ด้านบนนั้นก็จะเป็นเหมือน shark fin นะคะ
หูฝั่งนี้แน่นมากเลยเห็นไหมก็ปกตินะเห็นไหม
เราเปิดให้ดูได้นะสำหรับรถยุโรปเนี่ยพี่ตั้ม
นะเปิด อ่าเปิดดูได้ทุกคันครับผม
รถยุโรปนะก็คือ
เปิดดูได้ทุกคัน
ตัวของยางอ่ะเขาจะแน่นถูกไหมพี่
ครับ
มันจะดึงยากกว่านิดนึงอ่าแล้วก็เก็บ
มันจะเงียบอะครับผมเนี่ยด้านในนี่ไม่มีขยับเลยแผ่นเพจอยู่ด้านนี้นะครับ
ขับดีไหมเราไปลองกันเลยค่ะ
ตอนนี้ตั้มก็ขึ้นมาอยู่กับ
ซี แอล เอ สองร้อยนะปี
สองร้อย
สิบหก คันนี้พี่ตั้ม
ครับผมความเอกลักษณ์นะพวงมาลัยสามก้าน
อ่า
Paddle Shift
cruise control ด้วยใช่ไหมตรงนี้ มี Memory Seat หรือว่าระบบจดจำตำแหน่งนะคะ
อ่า สาม สามตำแหน่ง
อ่าได้สามตำแหน่งด้วยนะคะทั้งคนขับและก็ผู้โดยสารตอนหน้านะคะ
ครับผม ครับผมนี่
แอร์จะเป็นแบบช่องกลมเขาเรียกว่าแอร์แบบเรโทรพี่ การขับขี่ของพี่ตั้มค่ะ
ก็ขับดีเลยนะถือว่าขับ
อารมณ์ ก็เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก กับพี่ตั้มก็คือประหยัดน้ำมันนะคะ
ครับ
อ่า หนึ่งจุดหก เทอร์โบด้วยก็
คือแล้วอีกอย่างราคาจับต้องได้นะ ป้ายแดงขายอยู่สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
ค่ะ
วันนี้เราไม่ขายนะครับ วิสารไม่ขายนะ
ใช่
จัดโปรโมชั่นเหมือนเดิมครับผมให้ไปแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
ค่ะ เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทค่ะ การได้ขับ Mercedes คันนี้นะเป็นปี
อืม
สองพันสิบหก เนาะ แล้วก็เป็นซี
ใครมองหารถยุโรปอยู่แบบราคาเบาๆนะครับคันนี้ก็อีกเป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์อยู่นะ
แอล เอ สองร้อย ใช่ค่ะ ก็อย่างที่เราพาดูแล้วภายนอกเนาะ
นะ
โครงสร้างสวยๆนะคะ แล้วภายในนะคะ
ใช่
ฟังก์ชันการใช้งานน่ะมีให้ครบครันอยู่นะคะ กล้องมองหลังอย่างเงี้ย มีโหมดการขับขี่ให้เลือกด้วยนะ มี Dynamic Select ด้วยนะคะ
ครับ ก็สไตล์เบนซ์อะนะ
อ่าก็จะมีโหมดทั้ง Comfort ค่ะ Sport นะคะ
ครับ
Individual แล้วก็ Eco Mode นะคะอยากบอกจริงๆเลยว่าทำไมต้องเข้ามาที่วิสารออโต้คาร์บางบัวทอง
ครับ อ่ะ เจอเราสองคนก็เหมือนเจอรถสวยอีกแล้ววันนี้นะ
อ่าเจอรถสวยแล้วก็รถถูกด้วยนะคะ
ราคาที่หายไปเกินครึ่ง
เออ ความปลอดภัยก็มีมาให้ครบนะคะ แอร์แบ็กทั้งหมดนะคะ คู่หน้านะ คู่หลังแล้วก็ม่านถุงลมนิรภัยให้ด้วย แอร์จะเป็นแบบ Dual Zone เนาะ ซ้ายขวาแยกอิสระ ตัวหน้าจอเนี่ยนะคะ ไม่ได้ touch screen นะ เป็นแบบจอ command นะคะ control หน้าจอ
ครับ
ใช้ควบคู่กับที่พวงมาลัยได้ค่ะ
อ่า นี่ แต่เพราะ
กำลังจะทักพอดีเลยว่าแต่ดำภายในจะเป็นโทนสีดำ
แต่เพราะ
ดูทรงสปอร์ตอยู่แล้ว เบาะก็จะเป็นแบบ bucket seat นะคะ ปรับที่ตรงส่วนของฝั่งประตูนะคะ จะมีตัวปุ่มนี้นะพี่ start stop นะคะ เป็นแบบ auto เราแวะไปดูข้างหลังกันดีกว่าพี่ตั้ม
ก็ถือไม่เล็กนะ
ใช่ค่ะ
นะถือไม่เล็ก
ก็นี่อยากจะบอกเลยว่าสำหรับ Mercedes นะคะ เขาคงรักษาคุณภาพเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นคลาสใหญ่หรือคลาสเล็กก็ตาม
ครับ ครับ
นี่อยากบอกว่าคันนี้มันคุ้มค่าจริงๆ เนี่ยก็เลยมานั่งให้ดูว่าแม้กระทั่งเป็นตอนหลังนะคะพี่ห้องผู้โดยสารตอนหลังเนี่ย
ครับ
ก็ยังนั่งสบายอยู่ถือว่าสบายนะถึงแม้ว่าเออ
ยังเหลือๆอยู่นะ
headroom อาจจะดูแบบคับแคบเล็กน้อยไปหน่อยนะคะ
ครับ
เออไม่เป็นไรเพราะว่ายังเหลือไงพี่
ครับ
โอเคเนาะก็มันเป็นทรงสไตล์ไงแล้วเขาจะเอาดีไซน์ไว้ก่อนนะแล้วก็เบาะหลังนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นแบบพับได้นะคะ เป็นหกสิบ
อืม
สี่สิบ พี่ตั้มแต่ก็จะไม่มีที่วางแขนนะ
ครับ
นั่งได้สามที่ค่ะ
อา
จุเหมือนกัน
โอเค
แล้วก็มีแอร์ตอนหลังให้นะคะ ปรับแรงลมได้นิดหน่อยนะ เปิดกับปิดเท่านั้นเองค่ะ
ครับ
ก็คันนี้พี่ตั้มว้าวไหมพี่
ว้าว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 ตั้มดูแล้วนะครับ
สำหรับ Mercedes-Benz นะคะ ซี แอล เอ สองร้อย นะคะ
ปี สองพันสิบหกป้ายแดงขายนะครับ
ใช่ค่ะ
สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
ค่ะ
วันนี้ที่วิสาออโต้คาร์ขายเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
โอ้โห พี่ราคานี้นะคะจับต้องได้แล้ว
นะ ถูกต้อง
แล้วก็บอกตรงนะ ราคานี้คือถูกที่สุดในสื่อสำหรับรถปี
ถูก
สองพันสิบหก รุ่นนี้ค่ะนะคะ
ถูก ถูกที่สุดในสื่อ
รีบมาหาเราได้ที่
ครับ วิสารออโต้คาร์ สาขาบางบัวทอง โทรเบอร์ไหนนะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่งสองสองหนึ่ง ค่ะ
ครับหรืออยากคุยกับผมนะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่นะครับ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าที่มีเครดิตผ่อนบ้านผ่อนรถนะ เช่นเดิมนะครับผมพกเพียงบัตรประชาชนใบเดียวมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรมาสเตอร์วีซ่าก็ใช้ได้สิบสอง
อ๋อ ค่ะ
รอบบินมาหาตั้มได้เลยเหมือนกันใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว
ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวคนไม่เชื่อทำไมใช้บัตรประชาชนใบเดียว เพราะว่า
ครับผม
มีการผ่อนอะไรอยู่แล้วเนาะก็คือว่าเช็คง่ายประวัติของคุณนะคะ
ใช่ครับผม
ใครที่มองหานะคะ รถซีดานคูเป้นะ ขนาดเล็กแบบนี้นะคะ แต่ว่าราคานี่คือย่อมเยามากจับต้องง่ายๆนะคะสำหรับคันนี้ต้องรีบมาเลยนะพี่ตั้มอ่าแล้วก็เพื่อไม่พลาดนะคะพี่ตั้มคลิปต่อไป
ครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเจอเราสองคนก็เหมือนเจอรถสวยหนึ่งคันนะครับเพื่อมีรถคันไหนที่ท่านกำลังตามหาอยู่นะครับโอเคครับตามและนิ้งรายการคนรถไปก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ